วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนแนวคลาดวงแหวนพาดผ่านสาธารณรัฐแอฟริกากลาง คองโก เอธิโอเปีย ตอนใต้ของปากีสถาน ตอนเหนือของอินเดีย และสาธารณรัฐประชาชนจีน แต่ประเทศไทยนั้นดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์เพียงแค่บางส่วน จึงทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์ในลักษณะเว้าแหว่ง และสามารถสังเกตได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย และดวงอาทิตย์จะปรากฏเว้าแหว่งมากที่สุดเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแต่ประเทศไทยนั้นจะเห็นความเว้าแหว่งของดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันออกไป และจะขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาคนั้นๆ โดยภาคเหนือดวงอาทิตย์จะถูกบดบังมากที่สุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์จะถูกบดบังประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังน้อยที่สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และข้อห้ามในการสังเกตการสุริยุปราคานั้นก็คือห้ามสังเกตด้วยตาเปล่า แว่นกันแดด ฟิล์มเอ็กซเรย์หรือแผ่นซีดี เนื่องจากแสงอาทิตย์นั้นสามารถทำลายเซลล์ประสาทตาจนตาบอดได้ และควรสังเกตผ่านอุปกรณ์เฉพาะที่มีคุณสมบัติกรองแสงได้อย่างดีและปลอดภัย อาทิเช่น แว่นตาดูดวงอาทิตย์ที่ทำจากแผ่นกรองแสงโพลิเมอร์ดำ แผ่นกรองแสงอลูมิเนียมไมล่ากระจกกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ สิบสี่ หรือมากกว่า และอุปกรณ์สังเกตการดวงอาทิตย์ทางอ้อม เช่น การดูเงาของดวงอาทิตย์ผ่านฉากรับภาพ หรือใช้หลักการของกล้องรูเข็ม ซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัย และไม่เกิดอันตรายต่อดวงตา และยังสามารถดูปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ทีละหลายๆคนอีกด้วย และสำหรับประเทศไทยในวันดังกล่าวนั้นดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีและจะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีรวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านั้น สิบสองชั่วโมงห้าสิบหกนาทีและในสุริยุปราคาครั้งนี้จะบอกเลยว่าถ้าใครพลาดก็คือโคตรพลาดเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าสำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคานั้นในครั้งต่อไปจะสามารถสังเกตในประเทศไทยได้อีกก็คือสุริยุปราคาบางส่วนในวันที่ สอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือง่ายๆว่า เจ็ด ปีเลยแล้วกันนะครับ